สอนไช สีพันดอน ตัวเต็งหมายเลขหนึ่งสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรี สปปลาว สมัยที่สองในปี สองพันยี่สิบหก ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า บรรยากาศทางการเมืองกำลังเข้มข้นขึ้นอย่างเงียบเชียบ ไม่ใช่ด้วยการหาเสียงที่อึกทึกครึกโครม แต่ด้วยการประเมินผลงานที่หนักหน่วงและจริงจัง ขณะที่สปปลาวกำลังนับถอยหลังสู่เหตุการณ์สำคัญที่สุดในรอบ ห้า ปี คือการประชุมสมัชชาใหญ่ผู้แทนทั่วประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ที่จะมีขึ้นในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก การประชุมครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะกำหนดทิศทางของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ห้า ปี ฉบับที่ สิบ เท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีพิพากษา หรือให้พร ต่อคณะผู้นำชุดปัจจุบัน และที่สำคัญที่สุด คือการเลือกตั้งคณะกรรมการกลางพรรคและกรมการเมืองชุดใหม่ ซึ่งจะชี้ขาดว่าใครจะได้กุมบังเหียนใน สาม ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ ท่ามกลางการจับตามองนี้ ชื่อของนายสอนไช สีพันดอน นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน คือชื่อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในฐานะตัวเต็งหมายเลขหนึ่ง ที่จะรักษาเก้าอี้ผู้นำฝ่ายบริหารไว้ได้อีกหนึ่งสมัย แต่คำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านเป็นตัวเต็งหรือไม่ คำถามที่แท้จริงคือตลอดระยะเวลาเกือบ สาม ปีที่ผ่านมา นายสอนไชได้พิสูจน์ผลงาน ฝ่าวิกฤตได้ เป็นที่ประจักษ์เพียงพอที่จะได้รับฉันทามติจากสหายในพรรคให้ทำภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นนี้ต่อไปหรือไม่ การจะเข้าใจสถานะของนายสอนไชในวันนี้ ต้องย้อนกลับไปในวันที่ท่านก้าวขึ้นรับตำแหน่ง การเปลี่ยนผ่านจากนายพันคำ วิภาวัน มาสู่นายสอนไช สีพันดอน ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจในภาวะปกติ แต่เป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกที่จำเป็นอย่างเร่งด่วน นายสอนไชไม่ได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในยุคที่เศรษฐกิจรุ่งโรจน์ แต่ท่านได้รับถ้วยยาพิษ ที่เต็มไปด้วยวิกฤตซ้อนวิกฤตที่หนักหนาสาหัสที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของสปปลาว วิกฤตหนี้สาธารณะ หนี้ต่างประเทศที่พอกพูนจนอยู่ในระดับความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะหนี้ก้อนมหึมาต่อจีน ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างพยากรณ์ว่า ลาวจะผิดนัดชำระหนี้ วิกฤตค่าเงิน ค่าเงินกีบดิ่งเหว อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน สูญเสียมูลค่าไปกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับเงินบาทและดอลลาร์สหรัฐ สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อสินค้านำเข้า วิกฤตเงินเฟ้อและพลังงาน ผลพวงจากค่าเงิน และการพึ่งพาการนำเข้า ทำให้เงินเฟ้อพุ่งทะยานสูงสุดในรอบสองทศวรรษ เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างรุนแรง ประชาชนต้องต่อคิวยาวเหยียดหน้าปั๊มน้ำมัน ภาพความเดือดร้อนนี้บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างหนัก วิกฤตการขาดดุลแฝด ทั้งการขาดดุลงบประมาณและการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด โจทย์แรกของนายสอนไชจึงไม่ใช่การเติบโต แต่คือการอยู่รอด ภารกิจของท่านคือการหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุด และดึงประเทศกลับมาจากปากเหวของการล้มละลาย นายสอนไช สีพันดอนไม่ใช่ผู้นำสายประชานิยม หรือสายความมั่นคงโดยกำเนิด แม้ท่านจะเป็นบุตรชายของอดีตผู้นำในตำนานอย่างพลเอกคำไต สีพันดอน และเติบโตในสายเลือดแห่งการปฏิวัติ แต่ภาพลักษณ์ของท่านกลับชัดเจนในฐานะเทคโนแครตสายเศรษฐกิจ เขาคลุกคลีกับงานด้านเศรษฐกิจและวางแผนมาตลอดชีวิตการทำงาน เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่คุมด้านเศรษฐกิจมาหลายปี ดังนั้นเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดฝ่ายบริหาร จึงไม่ลังเลที่จะใช้ยาแรง และการผ่าตัดแทนการใช้ยาพารา ยุทธศาสตร์ของท่านชัดเจน นั่นคือการปฏิรูปโครงสร้าง เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอ โดยมีนโยบายสำคัญเป็นเรือธง วาระแห่งชาติว่าด้วยการแก้ไขความยากลำบากทางเศรษฐกิจ นโยบาย หก เริ่มต้นใหม่ ซึ่งครอบคลุมการปฏิรูปการคลัง การเงิน การลงทุน การผลิต การบริการ และการบริหารรัฐ การปฏิรูปโครงสร้างรัฐบาลครั้งใหญ่ นี่คือผลงานชิ้นโบแดงที่ชัดเจนที่สุดในยุคของท่าน ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลนายสอนไช ได้ประกาศยุบรวม หก กระทรวงเศรษฐกิจหลัก ให้เหลือเพียง สาม กระทรวง นี่คือการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป้าหมาย เพื่อลดความซ้ำซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพ ลดขนาดกลไกรัฐที่อุ้ยอ้าย และที่สำคัญคือ รวมศูนย์กลางอำนาจการตัดสินใจด้านเศรษฐกิจมาไว้ที่ส่วนกลาง เพื่อให้การสั่งการเป็นเอกภาพ ยุทธศาสตร์นี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ มันสร้างแรงกระเพื่อมและความไม่พอใจ ในหมู่ข้าราชการที่ต้องถูกปรับเปลี่ยน แต่ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่า นายสอนไชกำลังพยายาม สร้างระบบใหม่ ไม่ใช่แค่ปะผุระบบเก่า ในปลายปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อนายสอนไชเตรียมจัดทำรายงาน เพื่อเสนอต่อสมัชชาใหญ่พรรค สมุดพกของเขาจะมีทั้งจุดแข็งที่น่าชื่นชม และจุดอ่อนที่ยังคงเป็นความท้าทาย การสยบภาวะเงินเฟ้อ นี่คือการนี่คือชัยชนะที่จับต้องได้มากที่สุด จากที่เคยพุ่งสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสาม ข้อมูลล่าสุดณปลายปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลนายสอนไชสามารถดึงอัตราเงินเฟ้อให้ลดลงมาอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และมีแนวโน้มจะกลับสู่เลขหลักเดียวได้ในต้นปี สองพันยี่สิบหก ภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงรุนแรงได้คลี่คลายลง นี่คือการฟื้นคืนความเสถียรภาพพื้นฐานให้กับสังคม การเติบโตทางเศรษฐกิจ แม้จะเผชิญวิกฤต แต่เศรษฐกิจลาวไม่ได้พังทลาย ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเติบโตได้ในระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าพอใจอย่างยิ่งในสถานการณ์โลกและสถานการณ์ของประเทศ การปฏิรูปการจัดเก็บรายได้ นี่คือหัวใจของการปฏิรูป รัฐบาลนายสอนไชได้อุดรูรั่วไหลอย่างจริงจัง นำระบบดิจิตัลมาใช้ และไล่บี้การเก็บภาษีจากธุรกิจสีเทา และรัฐวิสาหกิจ ผลคือรายรับของรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แม้จะยังไม่เพียงพอ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการสร้างวินัยการคลัง การประสบความสำเร็จในการเป็นประธานอาเซียน ในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลของนายสอนไช ได้ทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนในธีม เสริมสร้างความเชื่อมโยงและความยืดหยุ่น ได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ลาวสามารถจัดการประชุมทุกระดับได้อย่างราบรื่น สร้างความสมดุลท่ามกลางความขัดแย้ง และยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีสากล นี่คือเครดิตด้านการต่างประเทศที่สำคัญของรัฐบาลชุดนี้ ปัญหาหนี้สิน หนี้ไม่ได้หายไปไหน แม้ลาวจะหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้สำเร็จ ผ่านการเจรจา พักหนี้ และปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้รายใหญ่อย่างจีน แต่ภาระหนี้ก้อนนี้ยังคงเป็นระเบิดเวลาที่บั่นทอนงบประมาณของประเทศ และเป็นจุดอ่อนไหวที่ฝ่ายคุมกฎในพรรคยังคงจับตามองอยู่ เสถียรภาพค่าเงินกีบ แม้อัตราเงินเฟ้อจะลดลง แต่ค่าเงินกีบยังไม่ฟื้นเมื่อเทียบกับเงินบาทและดอลลาร์สหรัฐ ความอ่อนแอของเงินกีบยังกัดกินกำลังซื้อของประชาชน และทำให้ปรากฏการณ์สมองไหล ที่คนหนุ่มสาวข้ามไปทำงานฝั่งไทย ยังคงเป็นปัญหาสังคมที่รุนแรง แรงต้านการปฏิรูป การยุบรวมกระทรวงและการปราบปรามการทุจริต ย่อมสร้างศัตรูในที่ลับ นายสอนไชต้องเผชิญกับแรงต้านจากกลุ่มผลประโยชน์เดิม และกลุ่มข้าราชการสายอนุรักษ์นิยมที่สูญเสียอำนาจ การเมืองลาวไม่เคยตัดสินด้วยคะแนนนิยมจากประชาชน แต่ตัดสินด้วยฉันทามติในกรมการเมือง และคณะกรรมการกลางพรรค สถานะตัวเต็งของนายสอนไช จึงต้องวิเคราะห์ผ่านสมการอำนาจภายใน แอล พี อาร์ พี นายสอนไชคือบุตรชายของพลเอกคำไต สีพันดอน อดีตประธานพรรคและประธานประเทศ หนึ่งในสี่เสาหลักแห่งการปฏิวัติลาว นี่คือบารมีและฐานอำนาจที่สำคัญ โดยเฉพาะการเป็นตัวแทนของกลุ่มการเมือง สายใต้ อย่างไรก็ตามการถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกคำไตในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เปลี่ยนสมการนี้ไปเล็กน้อย ในแง่ลบ นายสอนไชสูญเสียร่มเงา และผู้สนับสนุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในพรรคไปบ้าง ในแง่บวก นี่คือโอกาสที่นายสอนไชจะสลัดภาพการเป็นทายาทการเมือง และพิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้นำตัวจริงที่ยืนได้ด้วยผลงานของตนเอง ณ ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ดูเหมือนว่านายสอนไชจะทำอย่างหลังได้สำเร็จ เขาได้พิสูจน์แล้วว่าท่านไม่ใช่แค่ลูกชายของคำไต แต่คือนายกนักปฏิรูป ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่หนุนสถานะของนายสอนไช คือการที่แนวทางการปฏิรูปของท่าน สอดคล้องอย่างสมบูรณ์กับวิสัยทัศน์ของผู้นำสูงสุดในพรรค นั่นคือนายทองลุน สีสุลิด เลขาธิการใหญ่พรรคและประธานประเทศ นายทองลุนคือผู้นำสายปฏิรูปที่ต้องการยกระดับประเทศให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพและโปร่งใส การที่นายสอนไช ซึ่งเป็นเทคโนแครตมือเอกชน ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างรัฐบาล ที่สหายทองลุนอาจต้องการผลักดันมานาน จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
นี่คือพันธมิตรแห่งการปฏิรูปที่ทรงพลังที่สุดในลาวตอนนี้ คือทองลุน วิสัยทัศน์การเมืองกับสอนไช นักลงมือปฏิบัติเศรษฐกิจ ตราบใดที่นายสอนไชยังสามารถตอบสนองวิสัยทัศน์การปฏิรูปของเลขาธิการใหญ่พรรคได้ สถานะของท่านก็ยังคงแข็งแกร่ง ในระบบการเมืองลาวจะไม่มีคู่แข่งที่เปิดหน้าท้าชิงอย่างโจ่งแจ้ง แต่ย่อมมีตัวเลือกอื่นๆ ที่พรรคสามารถพิจารณาได้เสมอ กลุ่มเทคโนแครตรุ่นใหม่ เช่น สะเหลิม ไซ กมสิทธิ์ รองนายก และอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งมีภาพลักษณ์สากล และเป็นที่ยอมรับ หรือ กิแก้ว ไขคำพิทูล รองนายก แม้จะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ แต่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีในขณะที่แผนปฏิรูปเศรษฐกิจของนายสอนไชกำลังเดินหน้า อาจสร้างความสั่นสะเทือน และความไม่ต่อเนื่องทางนโยบายที่พรรคไม่ต้องการ กลุ่มสายอนุรักษ์นิยม หรือความมั่นคง แม้จะมีอิทธิพลในพรรค แต่ในภาวะที่เศรษฐกิจคือปัญหาอันดับหนึ่ง การเลือกผู้นำสายความมั่นคงมาบริหารเศรษฐกิจ อาจไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้นคู่แข่งที่แท้จริงของนายสอนไชจึงไม่ใช่ตัวบุคคล แต่คือความล้มเหลว หากเศรษฐกิจกลับไปทรุดโทรมลงอีกครั้งก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่พรรค นั่นต่างหากที่จะเปิดทางให้กลุ่มอื่นเสนอทางเลือกใหม่ ณ ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นายสอนไช สีพันดอนไม่ได้อยู่ในสถานะตัวเต็งอีกต่อไป แต่เขาอยู่ในสถานะผู้ถือหางเสือ ที่กำลังนำพากองเรือที่บอบช้ำฝ่ามรสุม และกำลังจะเข้าใกล้ฝั่งแห่งเสถียรภาพ
การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคครั้งที่ สิบสอง ในต้นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่น่าจะเป็นเวทีแห่งการแข่งขันที่ดุเดือด เพื่อชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเวทีแห่งการรับรองผลงานและการมอบฉันทามติ นายสอนไช สีพันดอนได้ทำในสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว นั่นคือการหยุดยั้งการดิ่งเหว และเริ่มวางรากฐานการปฏิรูป สมุดพกที่เขาจะนำเสนอต่อสมัชชาใหญ่ มีชัยชนะที่ชัดเจน แม้จะมีการบ้านที่ยังไม่เสร็จ ดังนั้น นายสอนไช สีพันดอนจึงไม่ใช่แค่ตัวเต็งอันดับหนึ่ง แต่ท่านคือทางเลือกที่ดีที่สุดที่พรรคประชาชนปฏิวัติลาวมีในขณะนี้ เพื่อสร้างความต่อเนื่องของการปฏิรูปที่เจ็บปวด แต่จำเป็น เว้นเสียแต่จะเกิดเหตุพลิกผันที่รุนแรงอย่างคาดไม่ถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เก้าอี้นายกรัฐมนตรีแห่ง สปป ลาว ในวาระ สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบเอ็ด จะยังคงเป็นของชายที่ชื่อ สอนไช สีพันดอน อย่างแน่นอน